ทรงปลอดภัยดีใช่ไหมพะยะค่ะซูเยี่ยนกล่าวด้วยความเป็นห่วง เราปลอดภัยดี ว่าแต่ท่านรู้แผนการขององค์ชายแคว้นฝางได้อย่างไรฝ่าบาททรงสงสัย เหวยเหนียงแอบไปได้ยินแผนการชั่วร้ายขององค์ชายโดยบังเอิญพะยะค่ะเลยรีบเดินทางมาบอกกระหม่อมซูเยี่ยนเล่า พวกเจ้าเข้าใจกันดีแล้วเหวยเหนียงไม่ได้โกรธเจ้าแล้วใช่ไหมฝ่าบาททรงเป็นห่วง ตอนแรกนางก็โกรธจนถึงขั้นเดินทางกลับไปพบอาจารย์ของนางแต่สุดท้ายนางก็เปลี่ยนใจเพราะความผูกพันระหว่างกระหม่อมกับนางมันฝังลึกพะยะค่ะซูเยี่ยนเชื่อมั่นในความรักระหว่างเขากับนาง เรายินดีด้วยพวกเรารีบกลับไปที่พักของเราเถิดเราจะต้องรีบส่งข่าวไปหาท่านอ๋องแห่งแคว้นฝางฝ่าบาทตรัสแผนพะยะค่ะซูเยี่ยนรับคำ ตอนที่ห้าสิบหกอุปสรรค และแล้วก็มาถึงช่วงที่บ้านเมืองสงบสุขไร้ซึ่งศึกสงครามเสียทีตอนนี้เหวยเหนียงได้กลับไปเป็นลูกสะใภ้ของซูหลางดังเดิมแม้ว่าซูเยี่ยนจะได้เป็นถึงแม่ทัพใหญ่แต่เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้รู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะเป็นไปได้ว่าลูกชายอาจถูกปลดเข้าสักวันดังนั้นเหวยเหนียงและท่านแม่จึงช่วยการประกอบกิจการร้านขายผ้าจึงกลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงจนถึงบัดนี้ พวกเจ้าเล่นว่างไม่ตรงกันแบบนี้แล้วเมื่อไหร่แม่จะได้หลานกับเขาสักทีละลูกสุหลังบน ตอนนี้ท่านพี่นั้นได้เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ดังนั้นพอมีงานเลี้ยงหรือพิธีมงคลอะไรท่านพี่ก็ต้องไปร่วมเป็นเจ้าภาพหรือไม่ก็ต้องไปสักขีพยานเจ้าค่ะเหวยเหนียงกล่าวอย่างเข้าใจ ไม่เอาแล้วแม่จะไปหาแม่หมอสุหลังกล่าว ไปหาทำไมเจ้าคะเหวยเหนียงสงสัย แม่จะไปสอบถามวิธีป้องกันอุปสรรคนะสินี่พวกเจ้าก็แต่งงานกันมานานแล้วนะแต่ยังไม่ได้เข้าหอกันเสียทีคงต้องพึ่งพาไสยศาสตร์เสียแล้วสู้หลางอย่าไปขอพยันป้องกันอุปสรรค เออท่านแม่ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้เจ้าค่ะเวยเหนียงพยายามปราม แม่จะไปส่งผ้าเองและแวะบ้านแม่หมอแถวนั้นก็แล้วกันเจ้าเฝ้าร้านอยู่ที่นี่นะท่านแม่เดินไปหยิบม้วนผ้าแล้วเดินออกไปจากร้านเสียดื้อๆเจ้าค่ะ เหวยเหนียงทำได้เพียงส่ายหน้าเท่านั้นและคิดในใจว่า นี่ข้าถึงขั้นต้องพึ่งพาไสยศาสตร์หรือนี่ ตกกลางคืนณบ้านของซูเยี่ยน วันนี้เจ้าอุตส่าห์มีเวลาว่างได้อยู่บ้านแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเหวยเหนียงจะต้องเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าฮองเฮาอีกสุหลังบน ไม่เป็นอะไรนี่ขอรับซูเยี่ยนกล่าว เจ้าไม่อยากอยู่กับเหวยเหนียงทั้งคืนงั้นหรือสุหลังสงสัย ก็อยากขอรับแต่ในเมื่อมีเหตุหรือมีธุระปะปังมันก็ช่วยไม่ได้ซูเยี่ยนไม่อยากคิดอะไรมาก งั้นเอาอย่างนี้อีกสามวันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเจ้าจะต้องทำตัวให้ว่างในคืนนั้นและจะต้องป้องกันสิ่งรบกวนด้วยแม่จะให้เจ้าได้เข้าหอกับเหวยเหนียงแม่จะได้มีหลานเสียทีสุหลังวางแผน ทำไมต้องคืนนั้นด้วยล่ะขอรับซูเยี่ยนไม่เข้าใจ แม่หมอบอกว่าคืนนั้นเป็นฤกษ์ดีที่สุดของการเข้าหอไงล่ะสุหลางเชื่อแม่หมอ แต่พวกเราไม่ได้แต่งงานกันใหม่เสียหน่อยนี่ขอรับซูเยี่ยนสงสัย ไม่รู้ล่ะยังไงลูกก็ต้องมีหลานให้แม่เร็วๆเห็นไหมซูหลินนั้นท้องได้สามเดือนแล้วนะเจ้าจะตามน้องทันได้อย่างไรซูหลางไม่สนใจ ไม่เห็นจำเป็นต้องแข่งกันเรื่องนี้เลยนี่ขอรับซูเยี่ยนกล่าว ตามใจแม่สักครั้งเถอะลูกแม่จะเป็นคนจัดเตรียมห้องหอให้เองซูหลางจัดแจงทุกอย่างให้ ก็ได้ขอรับซูเยี่ยนตามใจท่านแม่ณห้องของฮองเฮาในตำหนักของฝ่าบาท ทรงมีอะไรให้หม่อมฉันรับใช้หรือเพคะเหวยหนิงกล่าว อย่าห่างเหินกันนักซี่เราแค่อยากเจอสหายบ้างก็เท่านั้นเองฮองเฮาผีหลางตรัส หม่อมฉันได้ยินข่าวว่าพระองค์ทรงตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วหม่อมฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะเพคะเหวยเหนียงรู้สึกดีใจด้วย เราก็เลยให้ฝ่าบาททรงเลือกสนมแต่พระองค์ก็ทรงไม่ยอมฮองเฮาตรัส ฝ่าบาททรงรักฮองเฮาแต่เพียงผู้เดียวนี่เพคะเหวยเหนียงเข้าใจฝ่าบาท นับว่าเราเป็นคนโชคดีจริงๆตอนแรกเราก็กังวลเรื่องสนมของฝ่าบาทแต่พอพระองค์ทรงมอบความรักได้ให้ความสำคัญกับเรามากเราก็เลยสบายใจขึ้นว่าแต่เจ้าล่ะเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์เหมือนเราฮองเฮาทรงดำริว่าแม่ทัพและฮูหยินแต่งงานกันมานานแล้ว เออคือเวยเหนียงอธิบายไม่ถูก รีบมีให้ทันล่ะเราจะให้ทั้งสองได้เรียนกับท่านอาจารย์ฮกจื้อด้วยกันอาจารย์เป็นคนมีคุณธรรมสูงการปลูกฝังเด็กควรเริ่มต้นด้วยคุณธรรมเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องวิชาความรู้ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆฮองเฮาทรงวางแผน ขอพระทัยเพคะว่าแต่วันนี้ฝ่าบาททรงไม่เสด็จมาหรือเพคะเหวยเหนียงแปลกใจ วันนี้ฝ่าบาททรงมีประชุมทั้งคืนเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้เตรียมการปลูกสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นสะพานศาลาท่าน้ำห้องร้องทุกข์และอะไรอีกจิปาถะฮองเฮาทรงมีเวลาว่างก็เลยเรียกสหายให้มาพบ ฝ่าบาททรงทำเพื่อปวงชนแคว้นฉินจริงๆราษฎรทุกคนต่างพากันยกย่องและเทิดทูนพระองค์นะเพคะเหวยเหนียงกล่าวชื่นชมและดีใจที่แคว้นฉินมีราชาที่ดี สามีเจ้าก็มีความดีความชอบมากมายเห็นว่าสองวันนี้เขาจะต้องไปคุมลูกน้องให้ไปสร้างสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่นี่เจ้าคงต้องอดทนนอนเดียวดายอีกสักสองคืนนะหลังจากนั้นแม่ทัพเหวินตี้จะเป็นคนคุมงานเองฮองเฮาตรัส ทำไม สามีของหม่อมฉันถึงคุมงานเพียงแค่สองวันล่ะเพคะเหวยเหนียงสงสัย เปล่าหรอก เขาคุมงานทุกวันนั่นแหละ เราหมายถึงว่าหลังจากนั้นแม่ทัพสุเยี่ยนจะคุมงานกะกลางวัน ส่วนกะกลางคืนจะเป็นหน้าที่ของแม่ทัพเหวินตี้ ทั้งนี้เพราะแม่ทัพสุเยี่ยนเป็นคนมีครอบครัว ก็ควรให้เขามีเวลาให้กับครอบครัว ส่วนแม่ทัพเหวินตี้ยังไม่มีคู่ เขาก็เลยต้องรับหน้าที่ทำงานกะกลางคืนไป ฮองเฮาตรัสอธิบาย น่าแปลกนะเพคะ ทำไมป่านนี้แม่ทัพเหวินตี้ถึงยังไม่มีคนรักอีก เหวยเหนียงสงสัยอีก ใครว่าไม่มีล่ะ ฮูหยินของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว เพราะเขารักฮูหยินมากก็เลยไม่ยอมมีคนใหม่เสียที ฮองเฮาทรงอธิบาย ช่างน่าสงสารยิ่งนักนะเพคะ เหวยเหนียงรู้สึกเห็นใจ ฝ่าบาททรงจะประทานงานแต่งให้แม่ทัพเหวินตี้กับหญิงโฉมงาม แต่เขาก็ไม่ยอม เขาก็เลยอ้างว่าเขาก็เหมือนฝ่าบาทที่ไม่อาจมีใครได้อีก ฝ่าบาททรงเข้าพระทัยเลยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ฮองเฮาตรัส ฝ่าบาทเสด็จ กงกงรายงาน ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท เวยเหนียงแสดงความเคารพ ยังไม่กลับอีกหรือ ฝ่าบาททรงสงสัย ตายจริง หม่อมฉันชวนเหวยเหนียงคุยจนดึกถึงขนาดนี้เลยงั้นหรือ ฮองเฮาทรงตกพระทัย เจ้าก็อยากแกล้งแม่ทัพสุเยียนนัก เจ้าเล่นดึงตัวฮูหยินของเขามาคุยกับเจ้าเช่นนี้ และเมื่อไรเขาจะได้อยู่กับฮูหยินสักทีล่ะ พระบาทตรัส เราฝากขอโทษแม่ทัพสุเยียนด้วยก็แล้วกัน ฮองเฮาทรงลืมนึกไป ไม่เป็นไรเพคะ ท่านพี่ต้องเข้าใจเหวยเหนียงกล่าว เราให้กงกงไปเตรียมเกี้ยวให้เจ้าแล้วนะ พระบาทตรัส ขอพระทัยเพคะ เวยเหนียงทำท่าคารวะแล้วเดินไปขึ้นเกี้ยวนางคิดในใจว่า ช่างสมกับเป็นคู่บุญคู่บารมีโดยแท้ วันนี้พระองค์ทรงจะบรรทมห้องนี้หรือเพคะ ฮองเฮาทรงแปลกพระทัย เจ้าอยู่ห้องไหนเราก็อยู่ห้องนั้นนั่นแหละ นอนเถอะนะ พรุ่งนี้หมอหลวงจะมานำเจ้าออกกำลังกาย เห็นว่าเป็นท่าง่ายๆสำหรับหญิงตั้งครรภ์ พระบาทตรัส เพคะ ฮองเฮาตรัส เนื่องจากคืนนี้ฝ่าบาททรงงานจนดึกดื่น พระองค์จึงทรงทำเพียงแค่บรรทมกอดฮองเฮาเท่านั้น ผ่านไปไม่นาน ฝ่าบาทก็ทรงนิทราอย่างง่ายดาย อาจเป็นเพราะทรงอ่อนเพลียจากการตรากตรำทำงานอย่างหนัก สักพักฝ่าบาทก็ทรงละเมอว่า ใครกล้าเสนอเรื่องให้เลือกสนมอีก เราจะสั่งประหารทันที ฮองเฮาที่ทรงบรรทมกอดฝ่าบาทตอบแต่ยังไม่หลับ พอพระนางทรงได้ยินจึงดำริว่า พระองค์ทรงไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะเพคะ และแล้วก็ถึงในคืนพระจันทร์เต็มดวง ท่านพี่เจ้าคะ ทำไมห้องพวกเราถึงมีผ้ายันติดเต็มไปหมดแบบนี้ล่ะเจ้าคะ เวยเหนียงมองไปรอบๆห้อง ก็ท่านแม่นะสิ ท่านไปหาแม่หมอและปรึกษาเรื่องของพวกเรา แม่หมอบอกให้ท่านแม่ติดผ้ายันป้องกันภูตผีปีศาจไปทั่วทั้งห้อง ดวงวิญญาณจะได้ไม่สามารถเข้ามารบกวนพวกเราได้อีก สุยะอธิบาย แต่อุปสรรคไม่ใช่ดวงวิญญาณแต่เป็นเพราะพวกเรามีเวลาไม่ตรงกันต่างหากนี่เจ้าคะเหวยเหนียงคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาผิดจุด มันเป็นความเชื่อนะคงห้ามท่านแม่ไม่ได้หรอกซูเยี่ยนจำต้องปล่อยเลยตามเลย สองสามีภรรยานั่งอยู่บนเตียงพวกเขารู้สึกเก้ๆกังๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังดี ตื่นเต้นงั้นหรือซูเยี่ยนเห็นฮูหยินมือสั่น เจ้าค่ะมันเป็นครั้งแรกนี่เจ้าค่ะเหวยเหนียงยอมรับ ข้าเองก็เหมือนกันซูเอี้ยนเองก็ไม่ต่างกัน เออท่านพี่ยังไม่เคยหรือเจ้าคะเหวยเหนียงแปลกใจ ข้าสนใจแต่เรื่องฝึกยุทธเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังซูเยี่ยนกล่าวตามตรง งั้นคืนนี้พวกเรานอนกันเถอะเจ้าค่ะไม่มีใครรู้หรอกเหวยเหนียงคิดว่าตนยังไม่พร้อมก็ดีเหมือนกันซูเยี่ยนเองก็เห็นด้วย ซูเยี่ยนกับฮูหยินเอนตัวลงนอนและกำลังจะนอนพักผ่อนแต่ทว่าอยู่ดีๆโจรก็บุกมาปล้นบ้านเจ้าของร้านขายผ้าขนาดใหญ่ ช่วยด้วยโจรปล้นบ้านสุหลังตะโกนสักพักโจรชุดดำก็กระโดดเข้าไปในห้องหออย่างอุกอาจและมีเสียงตะโกนตามหลังว่า ฆ่าพวกมันให้หมดอย่าให้เหลือหัวหน้าโจรสั่ง เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องที่ท่านแม่จัดขึ้นมาใหม่ภายในห้องจึงไม่มีอาวุธใดๆติดไว้เลยในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ซูเยี่ยนจึงขอยืมอาวุธของภรรยา ข้าขอยืมอาวุธของเจ้าหน่อยนะซูเยี่ยนรีบคว้าก้อนกลมๆขนาดเท่ากำปั้นเขวี้ยงไปที่หัวของคนร้าย ท่านพี่เจ้าคะนั่นมันไม่ใช่อาวุธแต่เป็นลูกประคำศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะเหวยเหนียงกล่าวด้วยความตกใจ แต่ไม่ทันเสียแล้วลูกประคำศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่โตมโหฬารไม่แตกกระจายไม่เหลือชิ้นดีพอๆกับหัวของคนร้ายที่แตกจนเลือดอาบ คนร้ายดูแข็งแกร่งมากเดินปาหัวแค่นี้ไม่คณามือสักนิดแต่พอเอามือไปแตะที่หน้าผากตัวเองเท่านั้นแหละพอเห็นเลือดติดมือเต็มไปหมด เลือดเลือดคนร้ายก็สลบทันที เป็นโจรฝีมือเก่งกาจดันกลัวเลือดซูเยี่ยนใส่หน้า พวกเราจัดการเองขอรับทหารลูกน้องรีบวิ่งเข้ามาจัดการคนร้ายที่นอนสลบในห้องหอ พวกเจ้ามาได้อย่างไรซูเยี่ยนสงสัย ท่านแม่ของท่านไหว้วานให้พวกเรามาช่วยคุ้มกันในค่ำคืนนี้ขอรับและพอดีเลยที่คืนนี้มีโจรมาบุกบ้านท่านพวกเราได้ช่วยกันจับกุมไปหมดแล้วพวกเรากำลังคุมตัวพวกมันไปส่งที่ศาลแล้วขอรับทหารรายงานขอบใจมากเดี๋ยวข้าออกไปช่วยซูเยี่ยนกล่าวพอทหารช่วยกันประคองตัวคนร้ายออกนอกห้องหอเสร็จพวกเขาก็รีบปิดประตูของโซ่แน่นหนา พวกเจ้าจะทำอะไรน่ะขังข้าไว้ในห้องทำไมซูเยี่ยนตะโกนพอเปิดประตูออกไปไม่ได้ เออ พวกเราไม่รบกวนท่านแม่ทัพแล้ว คืนนี้ตามสบายนะขอรับ ทหารลูกน้องกล่าว เปิดประตูเดี๋ยวนี้ข้าบอกให้เปิด ซูเยี่ยงเคาะประตูจากทางด้านใน แต่ไร้เสียงตอบรับใดๆ ตอนนี้เหล่าทหารนับยี่สิบคนที่ท่านแม่ของท่านแม่ทัพไหว้วานให้มาช่วยกันคุ้มกันที่จวนแม่ทัพได้ทำหน้าที่จับโจรนับสิบคนได้อย่างง่ายดาย ระหว่างที่โจรโดนจับกุมตัว ทำไมเจ้าถึงไม่สืบให้ดีก่อนว่าเจ้าของร้านขายผ้าเป็นแม่ของแม่ทัพใหญ่นะหัวหน้าโจรเก่ายังเอาเรื่อง ขอโทษด้วยลูกพี่ ข้าดูแค่ว่าเจ้าของร้านดูมั่งคั่ง ข้าก็เลยแนะนำลูกพี่เลย ข้าไม่ได้สืบดูให้ถี่ถ้วนเสียก่อนจริงๆ ลูกน้องรู้สึกผิด ว่าแต่พวกท่านต้องคอยคุ้มกันท่านแม่ทัพทุกวันเลยงั้นหรือ หัวหน้าโจรสงสัย เปล่าหรอก เจ้าดวงซวยเองต่างหาก ท่านแม่ของท่านแม่ทัพไหว้วานพวกเรามาเฝ้าจวนแค่คืนนี้เท่านั้น ทหารอธิบาย ก่อนไหนว่าเจ้าว่าคืนนี้เป็นคืนฤกษ์งามยามดีไงล่ะ หัวหน้าโจรว่าลูกน้องอีก เจ้าเลือกผิดฤกษ์คืนนี้เป็นฤกษ์สำหรับงานมงคล ไม่ใช่ฤกษ์สำหรับปล้นทรัพย์สินชาวบ้าน ทหารตอบให้